เคล็ดลับในการเลี้ยงหอยขมหรือหอยจุ๊บในบ่อซีเมนต์ให้โตไว น้ำและอาหารก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเลี้ยงหอยวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมาแนะนำเคล็ดลับอาหารหอยขมเลี้ยงในบ่อซีเมนต์แบบง่ายๆให้โตไวมาดูกันเลยนะครับ มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมาแนะนำเคล็ดลับการเลี้ยงหอยขมในบ่อซีเมนต์ให้โตไว เคล็ดลับของเราก็คือเตรียมอาหารไว้สำหรับหอยขม อาหารเกษตรวันหยุดภานุจะใช้เป็นพืชน้ำขนาดจิ๋วก็คือไข่ผำผำก็อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุโปรตีนสูง เม็ดเล็กทำให้หอยขมกินได้ไว เราต้องเตรียมอาหารไว้รอก่อนนำหอยขมมาปล่อย การเลี้ยงหอยขมด้วยไข่ผำก็ถือว่าเป็นอาหารต้นทุนต่ำในสวนของเรา เมื่อเราเตรียมน้ำปล่อยไข่ผำ ไข่ผำเริ่มขยายแล้วเราก็จะนำหอยขมมาปล่อยได้เลย ไข่ผำก็จะช่วยตรึงไนโตรเจนในน้ำและเป็นอาหารให้สำหรับหอยขมและลูกหอย อุณหภูมิน้ำพอเหมาะเราก็นำหอยขมมาปล่อยได้เลย ข้างล่างก็เกิดตะไคร่น้ำแล้ว สะอาดอาหารอุดมสมบูรณ์เราก็นำหอยขมมาปล่อยได้เลย หอยขมของเราก็จะเกาะทางมะพร้าวแบบนี้เราก็ยกมาลงได้เลยนะครับวิธีการดักหอยขมเราก็จะนำทางมะพร้าวไปหย่อนลงในบ่อธรรมชาติ ให้หอยขมเกาะเสร็จแล้วเราก็นำมายกลงในบ่อซีเมนต์เพื่อนำหอยขมมาขุนต่อในบ่อซีเมนต์เพื่อนที่สนใจในการเลี้ยงหอยขมลองทำแบบนี้ดูนะครับ ทางมะพร้าวไปแช่ไว้ในบ่อน้ำธรรมชาติเพื่อที่จะเป็นการดักหอยขมมาเลี้ยงไปลดต้นทุนในการซื้อพันธุ์หอยขมได้เป็นอย่างดี ส่วนหอยขมของเกษตรวันหยุดภานุนั้นเป็นหอยขมเกษตร เราก็จะเปิดน้ำให้หอยเล่นน้ำผสมพันธุ์กัน เร่งการขยายพันธุ์หอยขมก็จะมีทั้งเพศผู้เพศเมียอยู่ในตัวเดียวกัน สามารถผสมข้ามตัวได้หรือว่าผสมตัวเองได้ หอยขมจะออกลูกเป็นตัว เมื่อสังเกตว่าไข่ผำเราเริ่มลดลงแล้วเราก็สามารถตักมาเติมลงในบ่อให้กับหอยเพื่อเป็นอาหารให้กับหอยขมของเราส่วนหอยขมอีกชุดหนึ่งก็จะหากินอยู่ที่ก้นบ่อไข่ผำที่แก่จัดก็จะจมลงก้นบ่อเป็นอาหารของหอยชุดที่อยู่ตามก้นบ่อ ส่วนตัวที่ปีนขึ้นมาด้านบนก็จะมาเกาะกินอาหารข้างบน ตอนนี้เกษตรวันหยุดภานุใช้เลี้ยงเป็นบ่อซีเมนต์ขนาด สอง เมตรคูณ สี่ เมตร ปล่อยหอยขมไปประมาณ ห้า กิโลการจับหอยขมเราก็จะเลือกเอาตัวใหญ่ๆก่อนตัวเล็กก็ปล่อยไว้ให้โต ดีในการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เราก็จะจับหอยขมได้ง่าย หอยก็สะอาดไม่เปื้อนขี้โคลนปรับเคล็ดลับดีๆแบบนี้เกษตรวันหยุดภานุฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ